เราสามารถหาจุดเข้าเทรดได้เลย จุดเข้าเทรดในที่นี้คือตรงไหนอ่ะซูมเข้ามาดูในจุดจุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีแนวรับ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ All Forex Academy เครื่องมือครบจบทุกการเทรดเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็เราก็จะมาพบกันใน topic เอ ไอ Alpha Pro ก็คือ Indicator นะคะ ก่อนจะไปพบกันเนี่ย อยากจะบอกเพื่อนๆว่า All Forex Academy นะคะ สิ้นปีนี้เขามี หนึ่งร้อย คอร์สให้เรียนฟรีนะคะสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนๆเนี่ย สามารถแนะนำเพื่อนๆมาเรียนได้เลยนะคะ ที่ All Forex Academy เครื่องมือครบจบทุกการเทรดนะคะอ่ะคอร์สในที่นี้ก็จะมีทั้งคอร์สยอดนิยมนะคะ คอร์สยอดนิยมก็จะขึ้นแถวแถวหน้าตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น close system จับจุดเทรดนะคะอ่าทีนี้ก็จะมีคอร์สแนะนำนะคะ คอร์สแนะนำเนี่ยก็เป็นทั้งแบบมือใหม่นะคะ มือใหม่หรือว่ามืออาชีพก็สามารถเรียนได้นะคะ เข้ามาเรียนแล้วก็จะมีคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ ถึง หนึ่งร้อย คอร์สสิ้นปีนี้นะคะสำหรับใครทีนี้ที่รู้สึกว่าเออไม่ได้อยากดูวิดีโอเลยนะคะ เป็นนักอ่านก็ทางเรามีอีบุ๊กให้นะคะอีบุ๊กก็คือตั้งแต่พื้นฐานไปยัน Advanced เลยสามารถเข้ามาอ่านได้เลยนะคะที่ All Forex และ สิบ ท่าเทรดปราบเซียนนั่นเองนะคะ และตรงนี้รวมไปถึงบทความที่อยู่หน้าเว็บไซต์นะคะอ่าสำหรับใครที่ชอบอ่านบทความทางเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะมีบทความอัปเดตให้เรื่อยๆสำหรับสายอ่านนะคะอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ All Forex Academy เครื่องมือครบจบทุกการเทรดแนะนำเพื่อนๆมาเรียนได้ย้ำว่าฟรีนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรากลับไปเข้าตรงนี้กันเลยดีกว่าดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ indicator ที่ใช้นะคะ indicator ที่ใช้เอามาจากไหน ก็จากตัว All Forex นะคะ ใครที่อยากได้ก็สามารถ add ไลน์แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลย ตัวที่จะใช้ก็คือเป็นตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนกดคลิกเข้าไป Indicator นะคะ แล้วก็มาตรงที่ได้รับเชิญเท่านั้น จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็น Alpha Pro เอ ไอ นะคะ ให้เรากดคลิกนี่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่มีอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องแจ้งแอดมินให้เขา add ให้นะคะ มันถึงจะได้ในจุดจุดนี้อ่ะทีนี้นะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเอ้ยเรามีตัวเนี้ยมันช่วยในการเทรดของเราได้ยังไงบ้างนะคะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นอ่า Alpha Pro เอ ไอ นะคะเขาก็จะบอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น time frame หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง และ day นะคะ ตรงนี้เขาจะบอกเทรนด์อ่า Alpha Trend แล้วก็ Super Trend นะคะ เทรนใหญ่เทรนรองนะคะ เขาจะบอกว่าตอนนี้ทองคำใน time frame หนึ่ง นาทีเป็นขึ้น ห้า นาทีเป็นลงเนี่ย ให้เราดูเทียบกันแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวจะอธิบายไปทีละจุด สิบห้า นาทีเป็นลงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน time frame ที่มันเป็น หนึ่ง ชั่วโมงในตรงนี้นะคะอ่าซึ่งตรงกับตรงนี้พอดีกราฟมันบอกว่าเป็น sideway แต่ trend รองก็บอกว่าเป็นขึ้น แปลว่า sideway up นะคะ sideway up และ indicator ตัวนี้นะคะ จะมีสัญญาณ buy sell ให้ด้วย เห็นไหมอ่าทีนี้ เอช สี่ ก็จะเป็น sideway แล้วก็เป็น down สี่ ชั่วโมงเป็นลงนะคะ แต่เราเล่น day trade ตรงนี้เรามาประเมินว่า เอ้ย มัน sideway เราก็เป็นขึ้น เราสามารถหาจุดเข้าเทรดได้เลย จุดเข้าเทรดในที่นี้คือตรงไหน อ่ะ ซูมเข้ามาดูในจุดจุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีแนวรับ เส้นตรงนี้ที่เขาตีให้มันคือแนวรับนะคะ เห็นไหมอ่า ถ้าดูภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือน Bollinger Band เห็นไหม ด้านบนเป็นสีฟ้า ด้านล่างเป็นสีม่วงนะคะอ่าทีนี้จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ข้างบนคือแนวต้านนี่สีฟ้าแบบนี้นะคะ และข้างล่างคือแนวรับ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามัน sideway อ่าเดี๋ยวเราจะลองตีตามกันนะคะ ก็คือตรงนี้คือแนวต้าน และตรงนี้คือแนวรับ เทรนหลักเป็น sideway trend รองเป็น up ก็คือขึ้นอ่าทีนี้การคาดการณ์ของเราเนี่ยคืออะไร ก็คือแปลว่ากราฟเนี่ยอาจจะสามารถกลับไปอยู่ที่โซนนี้ได้ ก็คือโซนแนวต้านเนี่ยอ่ะโซนแนวต้าน เพราะอะไร เพราะเราจะเล่นเป็นขาขึ้น เราจะตีไปแบบนี้อ่ะเป็นการคาดการณ์สำหรับการเล่นนะคะ ก็คือ low เสร็จปุ๊บ ทะลุ high ตรงนี้ไปทำตรงนี้ ย่อลงมาตรงนี้ และก็ขึ้นไปหาแนวต้านตรงนี้ ย่อลงมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับการเขาเรียกว่าการใช้นี่ ทีนี้พอเราดูเทียบแบบนี้เราจะเห็นจุดเข้านะคะ บางคนรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเนี่ยมาดูสัญญาณไม่ทัน พอเราเห็นจุดเข้าจุดนี้นะคะ เราก็จะวาง position ไว้ อาจจะ buy limit ก็ได้ เอส แอล ไว้ที่แนวรับตรงนี้นะ หรือว่าไว้ low ตรงนี้ก็ได้ ที พี ไว้ที่ high ตรงนี้ หรือจะ high ตรงนี้ก็ได้ที่จะทำ new high ใหม่ แปลว่าการออกออเดอร์ครั้งนี้ ที พี อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย จุด และ เอส แอล อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะคะอ่าตัวนี้ก็จะช่วยบอกอะไรคะ บอกเทรนด์และมีสัญญาณ sell ด้วยอ่าแต่ใครรู้สึกว่าเอ้ยยังเข้ามาใหม่ๆเลย ยังอยากดูแบบสัญญาณอยู่แบบเนี้ย จะต้องทำยังไงบ้างนะคะอ่าจะต้องทำยังไงบ้าง ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูแบบนี้ รู้สึกว่าเรามีสัญญาณให้แบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเล่น time frame ห้า นาทีก็ได้สายซิ่ง อันนี้เดี๋ยวจะยกเคสตัวอย่างให้ ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนอ่าเหลือ indicator นะคะ ไปที่ time frame ห้า นาที ห้า นาที รอเขาโหลดสักครู่นะคะอ่ากราฟ ห้า นาทีก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ สัญญาณเราก็จะเจอมากขึ้นนะคะอ่าหรือถ้าใครรู้สึกว่า ห้า นาทีมันเยอะเกินไป สิบห้า นาทีกำลังพอดีไม่มี time frame สามสิบ นาทีนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเคสที่เป็น สิบห้า นาทีกัน เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งค่อนข้างแรงอยู่นะคะอ่ะทีนี้นะคะ สัญญาณมันจะขึ้นแบบนี้ เวลาเล่นในส่วนของตรงนี้นะคะ ให้เราวาง อาร์ อาร์ ที่มันเป็น หนึ่ง หนึ่ง พอ หนึ่ง หนึ่ง ในที่นี้เนี่ย เอส แอล อาจจะ หนึ่งพันห้าร้อย ที พี อาจจะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะอ่า อาร์ อาร์ ทำไมต้อง หนึ่งพันห้าร้อย เพราะอะไร เพราะ time frame เนี่ยมันเล็กมากๆ ก็คือเราใช้ time frame สิบห้า นาที ซึ่งก็ต้องบอกว่าความผันผวนเนี่ยมันสูงแน่นอนนะอ่าและทีนี้นะคะมันก็จะมีเคสที่ error เหมือนกัน เห็นไหมในจุดนี้เนี่ยอ่ะ sell มา แต่ว่าเห็นไหมยังไม่โดน stop loss แต่กราฟก็ปรับตัวลงมาก่อนจนถึง ที พี ตรงนี้ ในเคสนี้นะคะ มันก็จะแบบมี buy ด้วย มี buy อ่า buy buy ไป พันห้าร้อย แนะนำให้ตั้ง ที พี เอส แอล อยู่ที่ พันห้าร้อย นะคะสำหรับ เอ็ม สิบห้า และ Indicator ตัวนี้เท่านั้น ย้ำว่า Indicator ตัวนี้เท่านั้น Time Frame สิบห้า นาทีนะคะ เอส แอล หนึ่งพันห้าร้อย จุด ที พี หนึ่งพันห้าร้อย จุด แต่ถ้าพอมันมากไปกว่านั้นเนี่ยก็ก็ไม่แนะนำนะคะ มันอาจจะแบบไม่จบก็ได้ มันอาจจะแบบมีลากไป แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี worst case ที่เป็น error ไหม ก็ต้องบอกนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมี error แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามี error แน่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าถ้าสมมุติว่ามัน error เราจะทำยังไงนะคะ ไม่มีอะไรเลย ก็ money management ให้ดีนั่นเองนะคะอ่า money management ให้ดีแค่นั้นเลย พอ money management ดีๆ เสร็จแล้วเนี่ย สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย win rate ของ indicator เนี้ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะชนะอยู่ดี แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ออก lot size สม่ำเสมอ ในที่นี้แปลว่าอะไร ถ้าออกมีพอร์ต หนึ่งร้อย เหรียญนะ เราออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตลอดเลย จนกว่าเราจะปรับโครงสร้างของพอร์ตนะคะ อ่า เห็นไหม เนี่ยมันก็แบบมีข้อดีของมันนะคะ แบบนี้ อ่า อันนี้เราก็จะรู้อยู่ว่าแบบ อุ๊ย เขาอยู่เทรนไหนวะ เอ็ม สิบห้า ก็คือในตัวนี้เขาบอกว่าเขากำลังเป็นขาลงมาตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหม เอ็ม สิบห้า เป็น down นะคะ ถ้า up ก็แปลว่าขึ้นนั่นเอง อ่า ก็จะมี BOS BOS ก็คือการที่เขาทะลุแนวต้านเดิมไปนั่นเองอ่าเห็นไหมหรือแนวรับเดิมลงมานั่นเอง มันคือเรื่องอ่า market structure นะคะ ถ้าใครเคยเรียนใน All Forex Academy ก็จะรู้ว่า BOS คืออะไร CHoCH คืออะไรอ่ามันคือ market structure นะคะ คือโครงสร้างของตลาด ซึ่งรวมไว้ใน indicator ตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าได้ indicator ตัวนี้นะคะ ลองไปฝึก backtest ก่อน แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย คอมเมนต์มาเลยว่าแบบเออมันทำไมมันเกิด worst case แบบนี้ต้องแก้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการแนะนำ indicator แล้วก็วิธีการใช้อธิบายให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ